เอ็ดปืนกลต่อสุรัตน์พบกับเพชรสุพรรณปอดาวรุ่งเรือง หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์อยู่ที่ปืนกลนะครับเพชรสุพรรณมาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ครับ ปืนกลนี่ยอดมวยหลายสถาบันเลยนะครับ เมื่อปีที่แล้วนี่ลุ้นหลายสถาบันครับปีนี้ก็ลุ่มลุ่มดอนดอนครับฟอร์มหลังก็มีแพ้โยธินเอฟเอกรุ๊ปแล้วก็ไม่แพ้ดีเซลเล็กววันชัยครับ ส่วนเพชรสุพรรณปอดาวรุ่งเรืองครับชนะก้องเมืองตรังแก้วสามลิตรแล้วก็ชนะรักเต็มร้อยสจพิชิตแปดริ้วครับ ชื่อเสียงบารมีมวยชกกันได้ครับแล้วก็อยู่ที่เวทน้ำหนักด้วยกรรมการไพฑูรย์กบกลางกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที ความได้เปรียบอยู่ที่ปืนกลนะครับเอาสับขาไปครับปืนกลนี่เป็นยกที่สามครับ เพชรสุพรรณจิ้มซ้ายแล้วก็เตะซ้ายตามไม่โดนครับ ยอดได้เก็บได้หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งพันห้าร้อยบาทชาวต่างชาติสามร้อยเจ็ดสิบสี่คนครับโอ้โหแข้งซ้ายสูงครับ คนไทย หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด คน เตะซ้ายครับ ปืนกล จ่อยางไปครับ แข้งซ้ายเอาต่อยลำตัวสับศอกเตะซ้ายตามเอาลื่นหน่อยครับ อือหือ หมัดซ้าย ตีเข่าซ้ายเอาแม่เพชรสุพรรณเป็นคนเหวี่ยงนะครับ แต่ว่าตัวเองแอ่งแมงอยู่ข้างล่างครับ มวยคู่นี้นี่พลิกไปพลิกมานะครับแฟนมวยดูกันละเอียดด้วยครับ เตะซ้ายครับปืนกลครับเพชรสุพรรณจิ้มซ้ายมาก่อนแล้วก็แทงเข่าขวาตามครับ เป็นยอดมวยของราชดำเนินเมื่อปีที่แล้วด้วยนะครับแล้วก็อีกหลายสถาบันนะครับ ก็พลาดรางวัลใหญ่ก็คือรางวัลของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยครับ ต่อยครับโอ้ยเด้งตีซ้ายครับ หมดยกครับ อืมพอช่วง นี่ครับ เป็นรองนะครับทางด้านของปืนกลครับ ปักกางเกงข้างหลังว่าถิ่นสีน้ำเงินก็ลูกพี่ เรียนอุเทนถวายนะครับ คุณสุรัตน์ทัพทิมนรินทร์ครับ อย่างนี้ก็เรียกว่าประกาศศักดาสถาบันถูกวิธีครับเนี่ยครับ นักเลงจริงนี่ใส่กันบนเวทีอย่างเงี้ยได้ตังค์ด้วยครับ เอาแข้งแข้งมาเอาดูว่า ยังไม่เสียเหลี่ยม เพชรสุพรรณเดินครับ เตะซ้ายครับปืนกลบวกหมัดซ้ายเอา เสียเหลี่ยมครับเสียเหลี่ยมลูกกำนันไปเลยนะครับ เดินต่อครับเพชรสุพรรณไม่เป็นไรครับไม่ท้อสักอย่างครับอัปปะคัดแล้วก็เตะซ้ายตามเกือบไปเหมือนกันครับปืนกล พยายามครับลูกพยายามของเพชรสุพรรณครับ แล้วก็เป็นฝ่ายเปิดเกมด้วยครับมวยตั้งใจมวยพยายามมวยเปิดเกม แต่ว่าปืนกลก็ไล่ขาไว้ดีกรรมการแยกออกมาครับไพฑูรย์กบกลางสับมือชกต่อครับ หมัดซ้ายของปืนกล หมัดไม่พยายามบวกหมัดอาแล้วครับล้มลงไปครับ ติ้วออกขวานะครับ จิ้มหมัดถักขาครับ ตีซ้ายครับ ต่อยซ้ายลำตัวครับแข้งซ้ายเพชรสุพรรณเตะซ้ายไม่ถึงครับ ปืนกลถีบขวาไว้ อัปปะคัดไม่โดน เจาะยางครับ หมัดซ้ายแม่ก็ถักถากอยู่นะครับ ตีเข่าขวาครับเพชรสุพรรณ ถีบขวาเอา อ้าวไม่เสียหายครับเดินต่อครับ ถีบขวาไว้หมัดซ้าย โอ้โหตอนนี้ตลาดหลักทรัพย์นี่ปืนกลนี่กลางอากาศนี่ประมาณ สิบห้าหนึ่ง ครับ ต่อเพชรสุพรรณนะครับอ้าวเพชรสุพรรณตีครับ ตีครับอาศัยลูกขยันครับ เตะขวาไปเจอหมัดครับ เดินเร็วครับเพชรสุพรรณ คนหนึ่งเจาะล่างคนหนึ่งขึ้นบนเตะซ้ายเพื่อปืนกลเพชรสุพรรณหมัดซ้ายครับเอาละครับต่อยได้เอาหมัดซ้ายทีหนึ่ง ปืนกลพยายามตีซ้ายไว้เพชรสุพรรณตีเข่าขวาเอาเข่าซ้ายครับ ดูครับกองเชียร์ครับ อืมแข้งมาครับเอาเตะหลุดหมัดซ้ายของปืนกลหมดนะของหมัดซ้ายของเพชรสุพรรณนะครับหมดยกครับ โอ้โหจากกลางอากาศ สิบห้าหนึ่ง นี้ก็เหลือประมาณ สี่หนึ่งห้าหนึ่ง นะครับ อยู่ที่ปืนกลพลิกกลับมาเป็นต่อครับ ก็สนุกแหละครับดูมวยบนเวทีก็สนุกครับแล้วก็ดูกองเชียร์ก็สนุกไปอีกแบบครับ เรียกว่า two in one แหละครับ เดินเข้าสนามมวยเนี่ย ยังไม่ยอมนะครับเอาประสานแข้งครับเตะซ้ายไปครับเอาอยู่ไม่อยู่ครับปืนกล โบกให้เดินเป็นการใหญ่ครับอาถีบขวาเพชรสุพรรณ ปืนกลเตะซ้ายเจออุ้ยแข้งซ้ายนี่สวยครับ อ่า สถานการณ์เป็นรองครับเพชรสุพรรณแต่พอทำได้เอาแข้งสวย แข้งซ้ายเตะไม่เข้านะครับปืนกลครับได้ดับสองครับ แข้งซ้ายไปบวกหมัดซ้ายครับเกี่ยวแล้วแล้วเตะซ้ายครับโอ้โห มาพร้อมเสียงเชียร์เลยนะครับโอ้ตอนนี้แหมตลาดหลักทรัพย์นี่กลับไปเสมอเพชรสุพรรณเลยเลยครับ โอ้พลิกไปพลิกมาดีเหลือเกินครับมวยคู่นี้ แข้งซ้ายของปืนกลครับ แข้งซ้ายมาครับปืนกล เตะซ้ายไปครับ เตะซ้ายเอาบวกหมัด แข้งซ้ายเกี่ยวอาละครับล้มลงไป แข้งซ้าย จ่อล่างหมัดซ้ายครับเอาเตะซ้ายเตะซ้ายขึ้นเอาซ้ายมาครับ โอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่า โอ้เดี๋ยวเสมอแดงเสมอน้ำเงินนะครับตาแสงชี้แดงตาแสงชี้น้ำเงินนะครับ ไม่เข้าแล้วครับเพชรสุพรรณไม่เข้าครับ ปืนกลก็ไม่เข้าเอาขยับอ่าแข้งซ้ายครับปืนกล ขยับขยับเอาเตะซ้ายเอาได้สองแข้งเพชรสุพรรณต่อยครับ ซ้ายไปบวกหมัดซ้ายครับเพชรสุพรรณ ไม่เข้าครับ อืมชาวต่างชาติก็ตื่นเต้นไปด้วยนะครับ หมดยกที่ห้า ยกสุดท้ายครับ มั่นใจทั้งคู่ครับกรรมการว่ายังไงครับโอ้ชูน้ำเงินนะครับเพชรสุพรรณปอดาวรุ่งเรืองนะครับเอาชนะปืนกลต่อศูนย์